Good morning everyone. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาอังกฤษประจำเทอม สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ครูใส่หน้ากากอนามัยเต็มยศเลยนะคะ เพราะว่าแถวโรงเรียนเรายังคงมีความเสี่ยงสูงในเรื่องของการระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ หวังว่านักเรียนเนี่ยจะรักษาตัวเองให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ห่างไกลจาก การแพร่เชื้อเหล่านั้นนะคะ ตอนนี้ประมาทไม่ได้นะคะ แข็งแรงเอาไว้ก่อนเป็นดีที่สุดค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังสือเรียนประจำเทอมที่สอง ด้วยกันนะคะ ว่าเราจะเรียนบทเรียนอะไรกันบ้าง แล้วก็มีการบ้านเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนไปเตรียมตัวเพื่อที่ได้เรียนพร้อมกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ โอเค ไปดูด้วยกันเลยค่ะ หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือเรียนที่ชื่อว่า Smile โฟร์ เป็นหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษชั้นป สี่ ของบริษัทอักษรเจริญพัฒน์ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูด้วยกันเลยว่าภายในหนังสือเรียนนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่บทเรียน แล้วก็แต่ละบทเรียนมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย เอาละค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็น เนื้อหาย่อๆของแต่ละบทเรียนนะคะ นักเรียนสังเกตดูมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก บทเรียนนะคะค่ะทั้ง หก บทเรียนนี้เนี่ยบางบทเรียนเราได้เรียนไปแล้วในเทอมที่หนึ่ง แต่ว่าบางบทเรียนนะคะ จะเริ่มเรียนในเทอมที่สอง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แหละค่ะ เอาละมาดูกันทีละบทเรียนแล้วกันนะคะ บทเรียนแรกนะคะ ชื่อว่า School Day School Day ก็คือวันที่เรามาโรงเรียนนะคะคำศัพท์ที่จะได้เรียนรู้ก็คือวิชาต่างๆนะคะ ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกกันอย่างไรนะคะ ความยากง่ายของวิชานะคะอ่าแล้วก็ประโยคที่จะได้เรียนรู้นะคะ ก็คือเป็นประโยคที่บ่งบอกว่า ชอบวิชานั้นๆ หรือไม่ชอบวิชานั้นๆนะคะ หรือเป็นประโยคที่บอกว่ากำลังเรียนวิชาอะไรอยู่นะคะ ซึ่งในบทที่หนึ่งนี้เราได้เรียนไปหรือยังคะ อ่าเรียนกันไปแล้วในเทอมที่หนึ่งนะคะจำได้ไหม I like art. I don't like math. อ่า I'm studying math. I'm studying art. อ่าประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ บทที่สอง The Amazing Body นะคะ Body แปลว่าร่างกายค่ะนักเรียน Amazing แปลว่าสิ่งที่น่า อัศจรรย์อ่า The Amazing Body ก็คือร่างกายที่น่าอัศจรรย์ใจนั่นเองคำศัพท์ที่จะได้เรียนรู้นะคะ ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ อวัยวะต่างๆของร่างกายค่ะ รวมถึงประโยคไวยากรณ์นะคะ ก็จะเป็นประโยคไวยากรณ์ที่ถามจำนวนของอวัยวะนั้นๆนะคะ ถามลักษณะของบุคคล สูง เตี้ย ผิวขาว ผิวคล้ำ ผมยาว ผมสั้นนะคะ หรือถามว่า ความสูงของเขาเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ บทเรียนนี้เราเรียนหรือยังเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ยังไม่เคยเรียนเราจะมาเรียนในเทอมที่ สอง นี้กันค่ะ ต่อไปบทเรียนที่ สาม นะคะ At the supermarket อ่า at แปลว่าที่ค่ะ เป็นคำบุพบท the เป็นคำนำหน้านะคะ บอกสถานที่ supermarket แปลว่า ห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะ At the supermarket ก็คือที่ห้างสรรพสินค้าคำศัพท์นะคะก็จะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่ขายอยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินนะคะ รวมถึงอาหารที่ขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าอ่านักเรียนสังเกตดูดีนะ มันจะมีคำศัพท์ที่ครูเคยสอนไปแล้วในเทอมที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ที่เป็นคำศัพท์คำนามนับไม่ได้นะคะคำนามนับไม่ได้จะต้องมีอะไรรองรับอ่าจะต้องมีภาชนะรองรับนะคะ ถึงจะเป็นคำนามที่นับได้ขึ้นมา อย่างเช่นคำว่าซุป ซุปแปลว่า น้ำซุป น้ำซุปถือเปล่าๆได้ไหม ไม่ได้ ต้องมีภาชนะใส่ใช่ไหมคะอ่าอาจจะเป็นน้ำซุปหนึ่งถ้วยก็คือ a cup of soup นั่นเองนะคะคำนามเหล่านี้นะคะก็คือคำนามนับไม่ได้ และจะต้องทำให้เป็นคำนามนับได้ด้วยการใช้ภาชนะเชื่อมด้วยคำว่า of และตามด้วยคำศัพท์นั้นนะคะ ประโยคที่จะได้เรียนรู้ก็คือ มีสิ่งของเหล่านี้จำนวนจุดๆๆกี่ชิ้นกี่อันก็ว่าไป รวมถึงคำถามว่ามีสิ่งของเหล่านี้อยู่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ต่อไปบทที่ สี่ ค่ะ Wild animals wild แปลว่า ป่าเขา animals แปลว่าสัตว์นะคะ นักเรียนดูสังเกตนะเขาเติมตัว s ข้างหลังแสดงว่าเป็นสัตว์มากกว่า หนึ่ง ตัวนะคะคำศัพท์ที่จะได้เรียนรู้ก็แน่นอนค่ะ เป็นสัตว์ประเภทต่างๆนะคะ รวมถึงที่อยู่อาศัยของสัตว์นะ ประโยคที่จะได้เรียนรู้ก็คือประโยคที่ถามว่า สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ที่ไหน รับประทานอะไรเป็นอาหารนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไรนะคะ จะได้เรียนรู้กันในเทอมที่ สอง นะ ต่อไปนะคะ เป็นบทเรียนที่ ห้า ค่ะ City and Space City แปลว่าเมือง and แปลว่าและ Space แปลว่าอวกาศ เมืองและอวกาศนะคะคำศัพท์ที่จะได้เรียนรู้ก็คือสถานที่ต่างๆ ที่อยู่ในชุมชนเมืองนะคะ รวมถึงสิ่งของหรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับอวกาศนอกโลกนะคะอู้เป็นบทเรียนที่น่าสนใจบทเรียนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะอ่าทีนี้ประโยคที่จะได้เรียนรู้ก็คือประโยคที่บอกว่าอวกาศเป็นอย่างไรนะคะ เราจะเห็นอะไรบ้างในชั้นอวกาศนะคะ รวมถึงการใช้ does การใช้ doesn't ซึ่งอันนี้นักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วนะคะ ในเรื่องของ does like กับ doesn't like นะคะ แต่ว่าเราจะได้มาทบทวนกันในบทที่ ห้า นี้อีกครั้งหนึ่งในเทอมที่ สอง นี้นะคะ บทต่อไปค่ะ บทสุดท้ายก็คือ Sports Day Sports แปลว่ากีฬา Sport ที่เติม s หมายถึงว่ามีกีฬาหลายประเภทนะคะ Day แปลว่าวัน วันกีฬาหมายถึงอะไรลูกอ่าวันที่มีการแข่งกีฬาอย่างเช่น วันกีฬาสีเป็นต้นนะคะอ่าทีนี้คำศัพท์ที่จะได้เรียนรู้ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการเล่นกีฬาต่างๆ คุ้นๆไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียนไปแล้วในเทอมที่หนึ่งนะคะอ่าแล้วก็ประโยคที่ใช้ในบทเรียนเกี่ยวกับกีฬาก็คือ คุณสามารถเล่นกีฬาชนิดนี้ได้ไหมนะคะ คุณทำอะไรอยู่ ยังจำกันได้ไหมคะ Do Play แล้วก็ go นั่นเองนะคะ ใช้วางนำหน้าคำนามที่เป็นกีฬาต่างๆ หก บทเรียนนะคะ เราจะเรียนบทเรียนที่ สอง บทเรียนที่ สี่ แล้วก็บทเรียนที่ ห้า นะคะ เพราะบทเรียนที่ หนึ่ง สาม แล้วก็ หก เราได้เรียนไปแล้วในเทอมที่ หนึ่ง นะคะ โอเค ไปต่อกันเลย เอาละค่ะ นี่นะคะเป็นบทเรียนที่สอง เราจะเริ่มเรียนเป็นบทเรียนแรก ให้นักเรียนหาคำอ่านและคำแปลนะคะ ของคำศัพท์ที่อยู่ในหน้า สิบเก้า นะคะ ถ้านักเรียนเห็นภาพนักเรียนก็น่าจะรู้แล้วว่าคำศัพท์แปลว่าอะไร แต่ครูอยากให้นักเรียนหาคำอ่านของคำศัพท์เหล่านี้มาด้วยค่ะ ทั้งหมด สิบ คำ การบ้านหน้า สิบเก้า นะคะ ต่อไปค่ะ การบ้านหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ ข้อ สี่ ครูอยากให้นักเรียนหาคำอ่านและคำแปลของจำนวนที่นักเรียนเห็นอยู่ในกรอบสีส้มนี้ค่ะ คำแปลนักเรียนเห็นอยู่แล้ว นี่คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมคะ แต่คำอ่านนักเรียนรู้หรือเปล่า อ่า ครูมั่นใจว่าอาจจะมีบางคนยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นลองไปหานะคะว่าหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยในภาษาอังกฤษ อ่านว่าอย่างไรบ้างค่ะ การบ้านข้อที่สองนะคะ เอาละค่ะ ครูให้การบ้านแค่สองข้อนะคะ ให้นักเรียนไปเตรียมตัวมาเพื่อที่จะได้เรียนพร้อมกันในคาบถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye everyone.